ออกมานั่งรถจะเศร้าแล้วนี่
เอาเขาก็ลงตลาด
สวัสดีจ้าทุกทุกท่าน ขณะนี้กำลังเดินทางจาก พยัคฆ์นะคะ
ไปสตึก
กำลังจากพยัคฆ์จะไปสตึกนะคะ
ระยะทางสามสิบกิโล
ระยะทางสามสิบกิโลท่านใดว่างๆก็เข้ามาชมทิวทัศน์ แถวบ้าน บ้านบ้านใครบ้านเราเหรอ
ระหว่างทาง
<laughs> มาถ่ายทอดบรรยากาศบ้านนอกให้เบิ่งเด้อจ้า
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 บอกกัน
อ่า ไป ปฏิบัติงานทำมากกลับมากันเลยว่า ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง
กลับมาจากทำบุญ
พื้นทั้งพี่ยังงาม
วัดวัด
เอออันนี้โชเฟอร์แล้วจ้าโชเฟอร์ เออ ให้
เอาเด้
ให้คนทางกรุงเทพเบิง ให้คนทั้งอันสารทำเจ้าหง เบิง ทั้งแมวจริงเบิง อืม
มาเบิ่งก่อน
สวัสดีค่ะ คุณชนมณีมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ <laughs> ซื้อคนนี่ร่ำรวยเหลือเฟือค่ะอ่า เออ
ร่ำรวยร่ำรวยค่ะร่ำรวย
นะ โชคดีโชคดีจ้า มาดูบรรยากาศบ้านนอกค่ะ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพแล้วนะคะ
วันนี้มานั่งรถซาเล้งเล่นค่ะ
อ่า มาอยู่ต่างจังหวัดแล้วจ้า มารับโอโซนต่างจังหวัด มาสาธุบุญด้วยกันนะคะไป ปฏิบัติงานธรรมะมาจ้า
มาขอบคุณว่าคุณนี้
มา อ่า
คุณยังมาคุณลืม
อืม อ๋อคุณป้านี่ <laughs> คุณ <laughs> คักนอกมันมา
อย่าปิดปากไว้ที่เขาที่แนมไว้
เออ เห็นบรรยากาศมันดีนะก็เลยถ่ายบรรยากาศ คักเนาะเพิ่นว่า
มาเด้อมาดูในออกซิเจนบริสุทธิ์ เห็นภูเขาตรงหน้าสีเขียวบ่ค่ะ
<laughs> อืม อากาศบริสุทธิ์ คักเนาะเพิ่นว่า
เพราะว่าแต่คักและควรจะมวนจีหีดได้แล้วเคยได้ยินว่าคำว่าจีหีดน่ะ
อืม บรรยากาศดีดี คือว่าเชิญเข้ากล้องหน่อย แปลว่าหยัง
ฮะ
เชิญเข้ากล้องหน่อยเพิ่นว่า
เออไปละมั้งเขาบอก ได้ยินแต่เสียง
<laughs>
บ่ได้ยินดอก
บรรยากาศมันดีโพดนะก็เลยทายนะ เหรอ
โดนโดนทอนนิดนึง
ผู้ด่าข้างทางแม่งามงาม พี่ตะมูเจะของเขามา <laughs> บรรยากาศดีมากๆ อันนี้
ไปไปก็ง่วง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 หรอก
คุณ คุณ สวัสดีจ้า มีอาจารย์เขามาเบิงน้ำอาจารย์ บ่ออกซื้อดอกเดี๋ยวบ่พูดอันเดี๋ยวเข้าเจ้าสิฮู้ มีอาจารย์เพิ่นมาเบิงน้ำ บังออนสุขมีเห็นไหม
ไปยูทูบก่อน
มีไหม บังออนสุขมีผู้ใด
อ๋อ <laughs> ฮัลโหล
<laughs> ผู้ใดเนาะ
ไอ้เบิ้งนาเนี่ยบางอ่อนซุปมี่น่ะนะ
เพิ่นบ่มีภาพเพิ่นบ่มีโปรไฟล์
เพิ่นบ่มีโปรไฟล์เพิ่นเห็นเฮาแต่เฮาบ่เห็นเพิ่น
เออ บ่เฮาบ่ให้เห็นหน้า เฮาให้เบิ่งแต่
วิว
ทุ่งนาพุ่นปู้งามขนาดเลย
นั่นล่ะเขาอยากเห็นหน้า
บรรยากาศ บรรยากาศงามขนาด
เบิ่งหน้าคนโพดแน่
เออบ่ให้เห็นหน้าแล้วอยากอาย เออ ข่อยสงวนหน้าข่อยเด้ ข่อยให้เบิ่งแต่ธรรมชาติ เออ
เอาล่ะหาใน ยูทูบ เขาโอนเงินโอนเงินให้ยาตัวนี้
อ่า เออ ให้เบิ่งแต่ธรรมชาติ เอาล่ะทุกๆท่านกะดูแลร่างกายเด้อจ้า
โอ้ยบอกว่าสิบนาทีนาทีกับ
หาจังหน้าที่ซะ
โอ้ย น้อยๆพูดสิบ
บ่
ยี่สิบสามสิบชั่วโมง
บ่ทันได้จบบ่
ออกมาตัวนี้ฮะปฏิไปนี้ของเรียกยังเซิร์ฟเซิร์ฟมาไปมา
เพื่อนบอกว่ามีความสุขกันจังนะ
ขอบคุณค่ะ
มีอยู่จ้า
โอ้ยชีวิตนี่อ่ะชีวิตนี่อย่าทุกข์อย่าทุกข์ทุกข์ทุกข์
ความสุขเล็กๆน้อยๆของ บ้านอีสานบ้านนาจ้า อ่ามาโคราชแน่เพิ่นว่า
อยากไปบ่ฮอดคนก็เล็กไปบ่ฮอด
กับเบิ่งซะเล่งว่าเนี่ยสิฮอดบ่เนี่ย <laughs> มาโคราชแน่เพิ่นว่า <laughs>
ยายเหลิมเสียงบอกซื้อเลยยายเหลิม
เออ
เอาเงยมือตัวบริเวณหนาไหม
พอแล้วเนาะ พอสำนีเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ค่ะสวัสดีจ้า ร้องเพลงบ่ได้ อยากอาย
เดี๋ยวมันจะได้ยอดไล่
<laughs> เออข่อยอยากอายอยากอายแห้ง ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
เจ้าต้องของเพลงอันนั้นของแสบอีสาน
<laughs>
การเสียเวลา